เท่าไหร่ คูณ8เพื่อปัญหาคูณ10อยู่ที่ 2,268 โอ้โห เยอะจริงนะ โอ้โห
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะ แต่นี่ก็คือบาโบนันปั่นยกกำลังสองนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เนี่ยบาโบมากับเกมของค่าย PP นะคะ ก็คือค่ายชื่อเต็มอะไรไม่รู้นะคะ จำไม่ได้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะแปะไว้ตรงข้างล่างนะ เพราะว่า ไปเห็นรีวิวเขาบอกว่าแตกดีนะคะ ก็คือ SweetBonanza นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็คือตัว bet ของมันใช่ไหม อันนี้คือยอดเดิมพัน มูลค่าเหรียญเดิมพัน อันนี้ก็คือน่าจะเป็นยอดตัว bet นะคะ ปรับตัว bet ได้ตรงนี้นะ อ่ะ จะว่าเกมใหม่ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเห็นเขาเล่นกันเยอะแล้วนะคะ แต่บาโบเพิ่งมารู้นะ ว่ามันแตกดีก็เลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ เราจะ bet ไปที่20ก่อนละกันเพื่อนๆ อ่ะฮะ ได้ข่าวว่าแตกดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันละกัน เพราะว่าก็ยังไม่เคยที่จะได้ลองเข้ามาเล่น อันนี้ก็คือ ครั้งแรกนะคะ ประเดิมด้วยเครดิตหนานิดนึงอยู่ที่ 1,000 นะ ปึ๊บ ไปต่อนะ ทุกคนว่าคลิปแรกเราจะเกลือกันไหมเอ่ยกับเกมนี้ ไม่น่าจะเกลือ เพื่อนๆคะ เมื่อกี้นะคะสัญลักษณ์หัวใจนะ มาได้คูณเงินรางวัลเยอะนะ เยอะเหมือนกันนะ อยู่ที่205เลยนะ แต่ไอ้พวกแอปเปิลกล้วย องุ่นเนี่ยมันน่าจะประมาณ 10-20 ประมาณนั้นนะคะ แต่หัวใจน่าจะคูณได้เยอะสุดแล้วเมื่อกี้ ดูไปก่อนนะ ถ้าแตกดีนี่เจอกันคลิปหน้าแน่นอนเพื่อนๆค่ะ โอเค มันน่าจะคอมโบเยอะๆเนาะ มันก็แตกดีอยู่นะ แต่นานๆมาที กล้วย โอเคสวย มันคูณกันยังไงวะ คูณไขว้ใช่ไหมเพื่อนๆ สัญลักษณ์มันคูณไขว้กันเนาะ <coughs> กล้วยนะคะ มาแล้วนะ แตงโม โอเค สวย องุ่น ปึ๊บ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่นะ ฝากกดกระดิ่งนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเนอะปึ๊บ ไปเหนืออีกแล้ว อูเนออีกแล้ว ทำไมก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะมาอีกไหมทุนเรานะคะก็ยังอยู่ที่ 1,000 นะคะเพื่อนๆขาปึ๊บ ช่วงนี้นะคะฝุ่น PM 2.5 มาแล้วนะทุกคนนะ ปึ๊บใส่แมสนะคะไปไหนมาไหนรักษาสุขภาพกันด้วยนะไม่ใช่แค่โรคโควิดอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะตอนนี้ฝุ่น PM 2.5 ก็กลับมาอีกแล้วเด้อ ปึ๊บ ปึ๊บ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าโควิดมันจะหมดจากโลกเราไปเมื่อไหร่ อันนี้ก็บ่นทุกวันเลยเมื่อไหร่โลกจะหายวะเมื่อไหร่โลกจะหายวะ4 ปีแล้วนะ หมายถึงเรียนจบมาแล้วอ่ะ4 ปีนะเพื่อนๆนะปึ๊บ <laughs> ปึ๊บโอเคเครดิตเรายังอยู่ที่ 1,000 นะคะเพื่อนๆขาปึ๊บ ไปต่อนะอ่ะฮะ ขออนุญาตปรับนะไปที่40เฮ้ย30แล้วกัน ติดคุยไปหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดูยอดเบ็ดเราเลยนะ เรากลับมาในเรื่องโควิดของเรานะคะเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะหมดจากโลกเราไปเมื่อไหร่นะคะตราบใดที่ยังไม่เปลี่ยนรัฐบาลนะ ปึ๊บ พูดเยอะไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆได้ฝากโอเลี้ยงให้บาโบนะปึ๊บ ปึ๊บ มาอีกไหมเอ่ย900แล้วนะตอนนี้เครดิตของเราอยู่ที่800ละลงมาละ นะ ไม่ถึง100อย่าไปหยองเพื่อนๆขา อย่าเพิ่งตื่นเต้นกันนะไม่ถึง100นะ เราเคยไปเล่นเกมอื่นเพื่อนๆค่ะ100ก็แตกได้นะ อ่ะไปเลย40 100ก็แตกได้นะเพราะฉะนั้น เราต้องไม่ท้อนะคะเพื่อนๆค่ะ50สุดท้ายเราก็จะเสี่ยงดวงเอา ปึ๊บ อ่ะฮะ สวย เอ๊ะมาอีกไหมเอ่ยปึ๊บสวย 94.00 อ่ะฮะ134แล้วไม่ขึ้น เครดิตเรายังอยู่ที่ 1,000 เพื่อนๆเท่าทุนเลย ไม่ได้กำไรไม่เป็นไรขออย่างเดียวอย่าขาดทุน ปึ๊บ โอเค ไปต่อนะซื้อฟีเจอร์นี่ต้อง 4,000 เลยเหรอหรือเราเบสสูงราคามันเลยเท่านี้ใช่ไหม วันนี้ขอไม่เสี่ยงก่อนละกันเพื่อนๆปึ๊บ เจ็บคอด้วยนะช่วงนี้นะไม่รู้เป็นโควิดหรืออะไร แต่เพื่อนๆค่ะเป็นไปได้ก็อย่าเป็นเลยนะโควิดนะเบิบร่างกายสุขภาพนะคะ หาซื้อไม่ได้เด้อ ปึ๊บโอเค900นะคะ ช่วงนี้ <coughs> ขออนุญาตจิบน้ำนิดนึงนะเพื่อนๆนะรอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะในเมื่อเราจิบน้ำไปด้วยเดี๋ยวเราก็จะหมุนไปด้วยแล้วกัน อ่ะฮะมาแล้วนะคะเพื่อนๆขา เครดิตของเราอยู่ที่700ละ500สุดท้ายเรามาดูกันว่าเราจะได้ฟีเจอร์ไหม การหมุนฟรีอ่ะปึ๊บ <coughs> อาจจะมีเสียงไอเล็กๆกะแอมนิดๆนะเพื่อนๆนะขออภัยด้วยเด้อปึ๊บกล้วยโอเคสวย อันนี้คืออะไร อ่ะ700 700แล้ว600แล้ว500สุดท้ายจะแตกไหมเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะฮะสวยแตงโมเข้าโอเคคอมโบไหม มาอีก อ่ะฮะไปต่อ โอ้ยท้อ ไม่คอมโบ10เพื่อนๆคะหัวใจ 1,000 นะคะเมื่อกี้นะ คูณไปที่เท่าไหร่อันนี้ไงเขาบอกว่า4คูณใช่ไหม มันก็จะได้ฟรีโบนัสด้วยใช่ไหมอะไรฟรีฟีเจอร์ฟีเจอร์ พูดผิดนะคะ1,150นะคะแถมฟีเจอร์การหมุนฟรีด้วยนะ นี่นะคะ10ครั้งนะ spin ฟรีนะคะก็คือการหมุนฟรีนั่นเอง โอเค SweetBonanza ปะทะบาโบหน่อยละกัน มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว นะได้ค่ะว่าแตกดีนะ ปึ๊บ เรามา 1,000 เราต้องกลับมากกว่า 1,000 สินะบาโบเชื่ออย่างนั้นนะปึ๊บคูณ2โอเคสวย72ไม่ไหมอ่ะขอคูณสัก20แล้วกัน นะ ขอทุนขึ้นหน่อยแล้วกันนะปึ๊บโอเคสวยกล้วยมา ปึ๊บ สวย ปึ๊บ เท่าไหร่ คูณ8เพื่อปัญหาคูณ10อยู่ที่ 2,268 โอ้โหเยอะจริงนะ โอ้โห แต่ไม่เท่าไหร่เพื่อนๆทุนเราหนาวันนี้ทุนเรามา 1,000 นะได้ 2,000 ก็ไม่แปลกเท่าไหร่แต่ขอบวกอีก 1,000 ละกัน นะ เอาเราจะอยู่หน้านี้อีกเมินไหม ไว้ พูดเหนืออีกแล้วเพื่อนๆค่ะปาเลสไปเหนืออีกแล้วนะสงสัยช่วงนี้อยากไปเชียงใหม่นะปึ๊บ อ่ะฮะ ปาเลสไปเหนืออีกแล้วนะเจ้า ช่วงนี้สงสัยอยากจะไปเชียงใหม่เพื่อนๆนี่นะคะยอดเราอยู่ที่ 3,500 ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูคอมโบกันคูณ15คูณ12เท่าไหร่เอ่ย 1,000 แล้วแหละจังหวะนี้ต้อง 1,566 ละถือว่าเราปิดคลิปสวยๆนะประเดิมคลิปแรกได้ค่ะแค่ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีละ อะไรเมื่อกี้พูดติดอ่างทำไมก่อน ปึ๊บดีใจนะคะจนพูดติดอ่างเลยนะเมื่อกี้นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่นะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอ่ะนี่ยังไง 5,500 ไม่ใช่ 5,056 เพื่อนๆค่ะทุนเรา 1,000 นะวันนี้เรากอบโกยออกไปได้เยอะ คลิปแรกอาจจะเป็นแค่คลิปแรกเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาทำทุนน้อยดูเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยบาโบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บาโบด้วยนะสำหรับวันนี้บาโบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Can we be friends?